สวัสดีครับ ผมเป็นชนเผ่าพี่น้องลาหูนะครับ ลาหูนี่ภาษาเดิมก็คือว่าเป็นมูเซอร์นะครับผมย้ายมาอยู่ที่อำเภอดอยสะเก็ดนะประมาณสิบห้าปีแล้วนะครับแล้วก็วันหนึ่งผมขึ้นไปบนดอยแล้วก็ผมได้กิน อาหารเป็นพิษนะครับเข้าสู่ร่างกายผมแล้วก็ผมเวลาผม ปวดท้องแล้วก็ท้องเป็นลมนะครับไปรักษาที่โรงพยาบาลนี่ไม่หายเลยแล้วก็ผมมาเจอคลอโรฟิลล์นี่ฮะแล้วก็ดื่มคลอโรฟิลล์ไปสองขวดเนี่ยแล้วก็ท้องผมนี่หายไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ไม่เพียงแต่เท่านี้นะฮะ ตรงนี้เนี่ยจุดนี้ผมเวลาไปขึ้นไปบนดอยกลับบ้านเนี่ยผมไปดูพี่น้องทำงานนะฮะเขาใช้ยาฆ่าหญ้าแล้วก็พ่นยานะฮะพ่น ทำให้หญ้ามันตายแล้วก็ปลูกผักอะไรต่ออะไรหลายอย่างเนี่ยแล้วทำให้กระดูกเนี่ยมันเสื่อมไปเรื่อยๆปัจจุบันนี้ผมนำคลอโรฟิลล์นี้ไปให้พี่น้องดื่มที่บนดอยภูเขานะฮะเขาก็ดื่มรู้สึกว่าดีขึ้นนะฮะว่ากระดูกเนี่ยมันเสื่อมไปเรื่อยๆแล้วก็ ดีขึ้นนะฮะเวลาอยากจะให้พี่น้องทุกคนนะฮะได้ มีปัญหาสุขภาพให้มาดื่ม คลอโรฟิลล์กันเยอะๆนะครับขอบคุณมากครับ